เนี่ยเหมือนจะเสียเลยว่ะ
อะไร
มันจะเสีย
เสียอะไร
เสียค่าท่าเต้นอีกแล้ว อะไรวะ
แต่กูซื้อไว้นะอะไรวะเซตแบ็คพิง
ต้องมีจริงเว้ยเฮีย
เซตแบ็คพิงกูอันนี้อะไร
นี่นี่นี่เปิดเปิดเปิด เปิดไหนวะ เปิดตรงนั้นเหรอพี่เกณ
เออเบอร์กู
มาเร็วมาเต้นกัน มาเร็วพี่เกณ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนเพลงก่อนเปลี่ยนเพลงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ย
เอ้ยเพลงเพลง
มีฮาโลไหมวันนี้มีครับ มีอยู่แล้วฮาโลอ่ะ
ไอ้เหี้ยเกมมา
พี่เกณ
ฮะ
น่าจะไปครับผม
ใครไม่เล่นพรุ่งนี้ไม่ซ้อมเนี่ย
สี่ ยับอ่ะ
สูตรไหนไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ย
ดีคิวพีสวัสดีครับ
ไม่เล่นด้วยไม่พรุ่งนี้ผมไม่ซ้อมแค่นั้นแหละ
อะไร
ปวดท้องไปโรงพยาบาลดีกว่า
อะไรมันก็หาย
อะไรวะ
ไปไม่อยากได้บอลด้วยพรุ่งนี้ไม่ซ้อม
ไปเลยผมให้เกมหนึ่ง ขอแบบแรงแบบตึงๆอ่ะไม่ตึงไม่ต้องเล่น
โอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ย
ขอแบบเจ็ตวันนั้นที่มันยิงเราทีสามสี่ตัวสามสี่ตัวขอแก้มือหน่อย
ไอ้เหี้ยเจ๊กับเก๊กโกะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
เจ็ดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเก๊กโกะไอ้สัตว์
เจอเจ็ตนันไง เหี้ยยิงไม่ตรง skill ใช้ไม่เป็น แดนไม่เป็นเลยเฮียแดนติดทาง
ไม่เล่นตัวง่ายๆอ่ะที่พี่กีดเล่นเล่นตรงเรียนหน้ากีดตัวยิง เล่นตัวอะไรก็ได้ยิงอย่างเดียวพอ skill ต้องใช้อ่ะ
ไอ้นี่ไอ้แฟดอะไอ้แฟดอะเยอะสุดแล้วไอ้ตัวตัวที่ไฟอะ
อ๋อพี่นี่ก่อน
พี่บอกว่าไอ้รานเดี๋ยวพี่ smoke ให้เดินเข้า smoke ไปแล้วก็แฟดเรียก smoke แม่ smoke ปุ๊บแม่งแฟดเข้าไปใน smoke ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่เราเลย
ไอ้บ้านเดี๋ยวกูสองตัวต้องให้มันนะของกูกูแพ้รอบมัน
ให้มันทำไม
โอ้ยทำไมกูโดดร่มอย่างงี้วะ
ให้มันสองตัว
ไม่อยากให้มัน
กูโดดร่มอย่างงี้วะ
ไปหลังบ้านเอกกัน
สวยเบ
ตาย
เหลือซ้ายรั้วกูสองตัว วิ่งมาแล้วเงียบปั๊บเงียบปั๊บปั๊บติ๊กสองชิดบ้านกู เหลืออีกตัวนึง จากนี้จากนี้นี่นี่ติ๊กสองล่าสุด
เก็บแล้ว คำนี้
ยังไม่เดินยังไม่เดินนะเงียบอยู่ โอเค
หน้ากูมีตัวนึง
ใครอ่ะที่สอง
แม่หลายตัวเลยสัตว์สามตัวอยู่รอบกูเนี่ยล็อกไปหนึ่งล็อกไปมาหนึ่ง
เหี้ยใครที่สองวะ
เฮ้ยดูเช็คแผ่นไม้ทางนั้นหนึ่งเลยนะเว้ย ใครกันมานั้น
เราวิ่งไปนะ
มีเปล่า โอเค
เฮ้ย
หายแล้วนะถามมาหนึ่งอ่ะ
เหี้ยอยู่ตรงกลางด้วยพี่เนาะ
หน้าพี่ตอนนี้
เฮ้ยขวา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 ทางไหนขวา วิ่งออกมา
วิ่งหนี สวยทัน
ไม่ไม่ฟังกูมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อม
สวยน็อก เหลือเหลือตัวบีกับตัวมอท่านี่
กูฟรีกูฟรีไม่ไม่มันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมเส้นเหลืองไปแล้วอ้อมเส้นเหลืองไปแล้วเพื่อนมันน็อกอยู่มั้งหนึ่งเพื่อนกู
เออเออ ไม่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  เส้นเหลืองกับกับมอท่าแถวติ๊กสอง
ในชิ้นเราเนี่ยชิ้นนะชิ้นนะแต่เลยแต่เลย ชิ้นเลยชิ้นเลยชิ้นเลยดูได้ดูได้ดูดูได้
เออมองอยู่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  เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งแบบเม็ดเดียวเลยออกซ้ายไป
ไอ้นั่นเห็น เห็น
เออ อยู่ซ้ายใกล้พวกมึงนะ
อยู่ขวาตัวนึงถูกเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ขวาคือตรงไหนวะทัน
ที่เดียวกันยุคซ้ายขวาเนี่ย
เจ็บโดนไปชุดนึงกูหลบนะกูหลบ
ไม่เอาพอ
เออเออ ไม่ได้ดูนะมันมึง
พร้อมกันอีก
ไม่เล็ง
ไม่ว่าจะมา
ยังไม่ปาดยังไม่ปาด
เฮ้ย
ปีนเฟกอยู่
ซ้ายไม่เจอซ้ายไม่เจอ
จะจะไม่ไป
เฮ้ยขวาไกล
ใครไม่รู้
เฮ้ยนี่นี่นี่เสียงปืนเสียงปืนได้ยินใช่ไหมได้ยินใช่ไหมประตูนี้ประตูนี้ติ๊กสองติ๊กสอง มาแล้ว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  perfect ครับ
โอ้ยขวาปีศาจ
เฮียส่วนตัวข้างในได้ไงวะ
เออนั่นดิที่ เอ็ม เค มึงอะ
เอ็ม เค
ไอ้นี่ไม่เดินเป็นเพื่อนกูเลยใครวะไอ้ตองเหรอวะ
เนี่ยไอตองไอตองไอตอง
ที่ยิงตัวแรกอะ ไอ้เหี้ยเดินเป็นเพื่อนกูเลยเดินชักปืนอยู่หน้ากูอะ
ไม่มีอีกนะไม่ใช่เหรอตรงขวา
ไม่ใช่
ไม่ไอตีนี้แหละ
อะไรวะ ที่ที่ที่
เขามาจากฝั่งนั้นนะเขาอ้อมมาได้
ที่มาเออมันอ้อมอ้อมไปนู่น
ใช่ใช่ตีเขาแหละ
เดินเป็นเพื่อนเลยสัตว์ ตกใจไหม
stream ไปไหนบ้างครับที่ที่ซุปที่เดียวเลยครับน้องตอนนี้พี่ stream อ่า Twitch ไว้เพื่อให้เห็นว่าแบบว่าเออ stream สองไอ้อะไรนะอยู่อยู่แพลตฟอร์มนี้
ต้นศพตรงนี้มีเบอร์ริวนะมีคอมเพลนด้วยนะ ดากูนอฟด้วยนะ
โอ้ น่าสนใจ หมากไว้เลยเดี๋ยววิ่งไป
แพดด้วยนะ
ชิคแพดมีละ
กลางอยู่ข้างในเลยเนี่ยมอตะ
ฉันไหนแล้ว ฉันน่ะ
เป็นมนุษย์นะ
เอ้ย
คนที่รักเธอหมดใจ
โอ้ยเหี้ย นั่นเธอยังวะ
โย่
ฮะ Lady like Craft
เจอเบอร์ที่คู่ควรเหรอ
พร้อมละ
พร้อมเมืองกลางครับ
พร้อมผมพร้อม
พี่จะพาผมไปตายวะ
พาไป
อ่ะเหลือนะ
เอาสิอยาก
ซื้อร้อยนัดแล้ว
ฉันน่ะไอ้เหี้ยฉันน่ะ
เป็นมนุษย์นะ
ฉันน่ะ ก็เป็นมนุษย์นะ อเมซอน
ติ๊กสี่เพิ่งขับรถไปเลยอ่ะขับรถไปอย่างเงี้ย
กำลังไปเอารถจ้า
เปิดแบบดูกันด้วยนะครับมาให้แล้ว
จ้า
ไอพวกที่ฟังคงฟังคอเพื่อนไม่ค่อยเข้าใจเนี่ย
เข้าใจแต่แค่เออไปงั้นแหละ
นึกว่าเออจริง
มีใครได้ยินใช่ไหมตั้งใจนะ
ไม่เป็นไรพี่พูดหลายๆครั้งจะได้จำได้ง่ายๆพูดครั้งเดียว
เออ
แต่รู้สึกช่วงนี้ชอบเต่งชอบพูดว่าเงียบก่อนได้ไหม
ก็พี่หูฟังไม่ดี
พอไม่ได้ยินเสียงแล้วมันคิดอะไรไม่ออกเลย
เหี้ยยุงมันกัดแขนกูขนาดนี้เลยเหรอ
เออจริงนะเว้ยช่วงนี้ผมก็พูดเหมือนกันว่าเงียบหน่อยพี่มันติดเฮ้ยไปด้วยไปด้วย เฮ้ย
เฮ้ยกด F ยากไงเนี่ย
พี่ดูที่บอกดิ
หมู่บ้านครับหมู่บ้าน
โอเคครับกำลังไปครับ ดูด้วยครับ รอหน่อยครับ กำลังเดินทางไปสามหน่อ ให้ทีมไหนครับ
จอดยิงมันได้ไหมไม่ต้องทิมอ่ะ
เฮ้ย ได้เลยครับ
ทิมหลังบ้านนี้ก็ได้แล้ว
ผมว่าเราน่าจะกินแต่คุณน้องน่าจะมาอีกว่ะ
ให้ไปบวกกันเหรอ
ฝั่งตรงข้ามฝั่งนี้เนาะ
บอกแล้ว ที่ลงตัวเลยไหนแจ้ง มีร้อยนัดอ่ะไม่มาตีเลย
ดีนะที่
น็อกตรงกลางถนนตัวน็อกอะ สาม
ดับดับดับผมมาไปขวามือนะ
ขวาขวาใช่
มี
ได้
เอาอะไรสัตว์
ไปไปไป
เอาอะไรสัตว์ จบ
โซ่
จบ
เอเจทีบี
เฮ้ยแฟร์กันมาเก็บที่แฟร์กัน ไปเก็บได้แฟร์กันอ่ะ
ได้เก็บได้ช่องว่าง
โคตรมั่นเหรอวะ
จบเจ้ามีเราหรือ
ไอ้เหี้ยนี่ตัวบ้านเล่นนะโคตรสวยเลย
มันมีอะไรแบบ
ไม่ได้เล่นไหน แบบเอ้ยรถมาโอเคกูตาย
ได้แบบ
สั้นๆให้ใจความเหรอ
เออเฮ้ยรถมาตาย เหี้ยหัวเหวอก็เด่นหมดเลยเหี้ยตัวแรกอะไอ้สัส
ไหนแฟก
บอกได้มากเลยนะ
เออเออ
ไม่อ่ะเหี้ยเก็บไหนเยอะๆชีวิตตาแน่ล่ะไป
ที่รถดีกว่า
ปลาให้ปลาใส่ตีนให้เลย
ไปเร็วนั้น
ไม่มีที่แกไม่ทันว่าที่แกมาที่แก
กลับขึ้นหลังคาได้ด้วยดับเครื่อง
ว่า
ต้องเอาจริงนะเว้ย
เฮ้ยยกกล่องเข้ากระเป๋าเลยเปล่าแล้วค่อยไปคัดอีกที
เอาจริง เหี้ย
มันแปดตึกกันอยู่อ่ะพี่ไม่รู้ตึกไหนวะ
โอ้ยระเบิดตูมตามเลยมาเร็วไปรุ่น
จะถึงแล้ว
ที่แจมไม่อยู่ฝั่งซ้ายมือพี่อ่ะพี่
นี่นะตึกแถวนี้เลยบ้านไก่ตัวนึง คนไม่อยากยิงเลยว่ะเหี้ย โอ้โห
เหรอ
นี่แถวตึกนะแถวโซนเนี้ย
เฮ้ยนานได้ยินเสียงใช่ป่ะ ไป
ตรงมาผมไม่เห็นนะ
ฉันน่ะ
เอาแม่งก่อนเลยไม่เห็นเราอ่ะ
ยิงขวาจ้ะ
โอ้ยเฮียติดเหล็กพ่อมึงไอ้สัตว์ เฮ้ยบนบ้านนี้บนบ้านนี้นั้นติ๊กสองติ๊กสองเจ็บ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 
ผมมาหนึ่งผมมาหนึ่งชั้นสอง
เออ
มาที่โดนโดนอ่ะอยู่ชั้นสองนะ
เออ
ชั้นสาม ชั้นสามเจ็ดชั้นสามเจ็ดอยู่หลังประตูถ้ามีเนตอ่ะเนตไปฝั่งหลังมั้งหนึ่งได้น้องสองน้องสองที่น้องสอง
ไปให้ เออเออชัวร์ สองใจไปกิน บ้านมันบ้านนั้นตายยัง
ได้แล้วตายแล้ว
ไม่ไม่มาร์คมาร์คมาเนี่ย
ตายแล้วตายแล้วหลาดฟ้าตายแล้ว มีอีกที่ เฮ้ยนานมีใครไฟมาวะ
ขวาขวานะ หน้าบ้าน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 
เออเออเออดันกูพร้อมมึงอยู่
กูลมเยอะว่ะ
บ้านใกล้บ้านใกล้
ต้องต้องต้องก่อนพี่กิน
เออรีไปรีไป
ลมเยอะกูลมเยอะ
หาพี่เบียร์
จะไม่ได้ว่ะกูอ่ะตรงว่า
ที่ไหนวะน้องแล้วบ้านใกล้กูน้องบ้าน
มีคนมาหลังมีคนมาหลังมีคนมาหลังแคมรี่อ่ะกู save เลยอ่ะถ้าอย่างกู save อ่ะมีใครมาถึงหรือเปล่า
ได้
ปล่อยปล่อยกูปล่อยกู มึงออกตัวช้าเกินไปนะมึงต้องมาแต่กูล้มใหม่ๆถึงจะ save ได้อ่ะ
หาจังหวะรีไป
กูโดนเน็ตตามให้
พี่เกียร์ที่อยู่กูหลับข้างจากฟ้า
เออเออกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วไอ้ตัวดาดฟ้ากูเห็นแล้ว
แบบ
ลายรถที่เราเข้ามากูเข้ามาตีนะ
เออนี่นี่บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้กูเจอละ
แล้วกูยังไม่ได้ยิงใครทั้งนั้นเลยแม่งยิงกู สัตว์
อยู่บ้านมาพี่ทันตัวนึง ดาดฟ้าเลย เจ็บตายแล้ว เจ็บบ้างหลังบ้าน
ใกล้เลยใกล้เลยเจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บสองเลยเจ็บสอง
เลยเลย น็อกไปแล้วตัวหนึ่งน็อกไปแล้วตัวหนึ่ง
ไป
หน้าบ้านหน้าบ้าน เพราะ
ไป
มีอีกที่ที่
โอ้ยสงสัยต้องเป็นเทรนนิ่ง
นะหมดแล้ว
ที่แรก
ที่แรกอยู่แล้ว
หมดเลย
ใครฆ่าไป
พี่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 
พี่กินปิดไปสามตีมั้ง ตีไปอีกตีสี่
เฮ้ยเยี่ยเหมือนมีคนมาอีกเหรอ ไม่ใช่
เอาง่ายเมืองนี้
เอาให้พี่กินเก็บตัวท้ายทุกตีหมดเลย
กูยิงกูยิงมาเนี้ยไปสิบตัว
ใช่เหรอ
เออ
ทำไมพี่ไม่บอกว่าหมดแล้วอ่ะพี่น้องระแวงอ่ะ
เดี๋ยวดิเหี้ย
ตายขึ้นมาทำไงนี่
ไอ้เหี้ยมึงเป็นคนแจ้งข่าวกูก็เลยกระตอบ
แล้วกูยังรวยไม่ได้เล่นเลย
เออเฮ้ย ไม่สิบตัวเดี๋ยวเก้าตัวเนี่ยมึงนี่ เอ้ยกระสุนน้อยจังวะไอ้เหี้ย
อยากได้กูได้ลั่นไงแค่นั้นแหละ
แต่ชื่อนี้ไม่ทัน
แล้วแต่
บอกว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่า
เออ
เก็บไว้ในแข่งไงเดินกูในแข่งแค่นั้นแหละวันนั้นละ
พี่เกมพี่หยอดเหมือนอย่างวันละอย่า
ยัง เอาไปใช้ต่อ
แสบตุยวะ
โอ้โหแล้วร้อยนัดเตวอ่ะ กูไม่ได้ยิงแค่รถยิงแค่คนอ่ะยิงรถระเบิดได้เลยอ่ะ
เฮ้ย
นี่นี่นี่
หลังบ้านกูหลังบ้านกู
ไหนพี่เกม
ในบ้านกูในบ้านกู
พี่อยู่พี่อยู่พี่
มา เฮ้ยพี่ก็พี่บอกก็ได้พี่กีนให้ผมยิงผมก็ไม่ต้องมาจะมาแบบเบรกผมเนี่ย มาแบบแล้วยิงเองคืออะไร
กูปาเบรกมันน้อง
มาเบรกแล้วมาเบรกผม
ไอ้เหี้ย
คืออะไรอย่างนี้ก็บอก จะได้ไม่ต้องขับรถเข้ามาจะได้ไปหา position ใหม่
เหี้ยหาเวอร์ชันใหม่ด้วย
เขาจะว่าเราเป็นเด็กเราเนี่ย
เออ มาไม่หยุดเลยเหี้ยฮะ
สองตัวไอ้เท่
เหี้ยเมืองนี้จริงไปหมดเลย
เย้
เย้
เย้อย่างเดียวพอครับเขย่าตัวไม่ต้อง
วู้วู้วู้
ทำไมผมครับตัดตามไม่ได้วะ ตัวเท่าผมจะมี
หาคนให้หน่อยดิเที่ยมันมี
หาคุย
หาคน
วู้
มีฟีดหาไม่เจอ
สิบเจ็ดคนจ้า หมู่บ้านนี้ไม่มีเหรอ หมู่บ้านกลางเนี่ย
ไม่รู้ก็หนูไม่เจอ
มีรถจอดนะ มีมีรถจอดนะหมู่บ้านนะมีคนอยู่แล้วแต่ไม่โดดนะ
เฮ้ยมีมีมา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 
เออเออเออ
นี่ขอบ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 
เฮ้ยตีกันอยู่ด้วยทันโดดไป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 
เฮ้ยไอ้นั้นดูหน้าหน้าดูดิไอ้นั้นไอ้นั้นดูหน้าอย่าเพิ่งโดดดูดู
ตีกันอยู่เนี่ยตีสิบห้ากับไอ้ตี เอ ดับเบิลยู อะทันหน้าพวกพี่อะ
ดูป่ะ
โอ้นัวจัดนี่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 อยู่ตรงนี้อยู่ที่ติ๊กสอบไปเป๊ะเลย ตรงนี้เลยตรงนี้เลยอันนี้คือเป๊ะเลย
ลงบ้านเลยสัตว์เดี๋ยวกูรอด
พวกกูไม่เห็นนะติดไอ้ต้นไม้เยอะอยู่
เที่ยวขวาไปเลยไม่ทันขวามาทันยำฟรี
ไอ้นานเราไหลเข้าบ้านกัน
เออเข้าบ้านเราเข้าบ้าน
เออมัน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 ไฟกันนอกบ้านไหมแต่บ้านอาจจะมีนะ
เฮ้ยชั้นสองนะชั้นสองไม่ชั้นสามเนี่ย อุ้ยชั้นสองตัวนึงเลยนะ
ชั้นสองบ้านนั่นเหรอ
เออ
กูเห็นให้กูเห็นให้
เหมือนเห็นนะเหมือนเห็นนะ
อ่าไม่รู้เน็ตไปก่อน
แต่ยังไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
อ้าวเน็ตไปแล้ว
เออไม่เป็นไรพี่
เออพี่
เออไม่มีว่ะ
อุ้ย
นอกบ้านขวาก็มี
ยังไงวะ
ตามมานะ
ไอ้นายกูอยู่ชั้นหนึ่งนั้น เปิดตัวดินั้น ตัวนั้นเปิดตัวดิ
สองตัวบ้านขวาบ้านขวาเจอสองตัวนะ ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน อย่าตัวตัวนั้นอย่าตัวตัวนั้น
อยู่บ้านหน้ากูอยู่บ้านหน้ากู
ไม่เซฟไม่เซฟ
ผมมีบุษนผมจะได้ห้องเอา
เออได้ดิได้ดิได้ดิ
ตรงไหนครับ
หินไกลมึงเอาบ้านหน้ามึงเอาสองตัวนั้นเอาง่ายมาหนึ่งสองตัว
เอาเราเราเราต้องปิดบ้านใกล้ใช่ใช่ option เยอะ option เยอะ option เยอะ
หน้ารั้วเลย
กูมีไฟกูมีไฟ
ทำยาไปทำยาไป
เดี๋ยวให้ลูกนึง
อย่าบังอย่าบัง
ขวาหลังบ้านไม่กี่โดขวาหลังบ้านโดขวาหลังบ้าน
เออ
เด็กข้างบนพี่เด็กข้างบนบ้านดิ เด็กข้างบนอ่ะพี่
อ๋อโอเค
เด็กข้างบนเลย
เอาหมดแล้วเนี่ยใช่ปะ
ยัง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  ตีสิบห้าพี่ตีสิบห้า
โอเคโอเค
รอบ้านรอบ้าน
ตาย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 
ตาย โอ้โห ลงใครอ่ะ
ตัวมันเปล่าตกมือ
กูกูเองครับพี่
เฮ้ยที่นอกหมด
หมดแล้วไอ้นั่นเก็บหมดแล้วเนี่ยเหลือสองตีตีอยู่เนี่ย
เออ
ไปเร็ว
หาก่อนแบบ
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้บ้านบ้านติ๊กสองตีหนึ่ง อ๋อยิงกับขวานี่ยิงกับบ้านนี้นี่ ยิงกับบ้านนอกวงนี่เนี่ย บ้านในวงยิงกับนอกวง ไม่มีเสียงอะไรกระบอกเดียวเอง
โอ้ย เร็วๆดิให้หมด ก่อนอ่านแล้วเนี่ยเฮ้ย
ไหนวะดูตัวให้
มีต่อแต่ว่ามีสโมก ชั้นสองน่ะ เฮ้ยบ้องเหรอไอ้ทันก็บอกที่สองมันอะ เปิดไม่หัวแต่ยิงต่อ ชั้นหนึ่งทันข้างล่างใส่มือเออ
เหี้ย
บ้านเลยอ่ะ
มันดำเมี่ยมเลยอ่ะไอ้ทัน วิ่งฉีกขึ้นมาหาไอ้ทัน ไม่เห็น โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยมาสองก็บอกไอ้เหี้ย
เหี้ยเร็วเร็วไปกิน
โอ้
สุดยอด
ไปกินอะไรเว้ย
เออ
อะไรวะ
บ้านไม่กินมีสองตัวบ้านนี้กับบ้านนี้
เหี้ย
มาลงบ้านไปแล้วใช่ปะ
เล่นเป็นเด็กหัวเราะ
น่าจะลงแล้วแหละไม่ทันตายแล้ว
สามตัว
สามเหรอ
สามตัว
พี่คิดก็ไปเลยพี่เปิดประตูเข้าไปเลยไม่รู้หรอกถ้าขึ้นเขาพี่โดนขวายิงเลย มันไม่รู้จริง
บ้านขวาสองตัว
โอ้ยเฮีย ห่วย
ไม่รู้มันแค่
อุ้ยเฮียโอ้โห
ผมไม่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 
ไอ้ทางไม่เห็นถ้าเห็นถ้าหลบหลบคนอยู่
เหี้ยมันจะเก็บสี่อยู่แล้ว
ไม่ใช่นี่เฮีย
เซ็งไหวเหี้ย
มึงมันมองดิทัน ว่าใช่ปะ มึงเล่นดิ
มันเฉยโดนทางยิงหลังแล้วหลังแทบแหก
โอเคโอเค
เดินกัน
ฮะ
เฮ้ยมันมองเฮียอะไรวะ
อะไรพูดเหี้ยอะไรวะ ไอ้นางพูดเหี้ยไม่รู้เรื่องแล้วตอนเนี้ย
เล่นอะไร
เอาเลยดิไม่ชอบการมองว่ะ